โอเค จากการตอบรับในคลิปที่แล้วนั่นก็คือศูนย์ไลค์คนดูก็เยอะใช้ได้อยู่แต่ว่าไลค์น้อยไปหน่อย ส่วนการรับชมก็น้อยไปด้วยนะ อืมก็แค่นั้นแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับในเรื่องจุติราชันเซียนสวรรค์แห่งนครในตอนที่ ห้าสิบสองอ่ะน่าจะใช่ ห้าสิบสอง ก็ทำแค่ตอนเดียวนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้นะครับว่าเพจนี้แปลด้วยเพจอะไรก็คือเพจ เอออยากพากย์อยากแปลนะครับ ก็ฝากกันไปติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าถามนะครับว่าทำไมผมถึงลงช้านะครับ ก็เพราะผมติดเล่นเกมนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่พูดมากอะไรแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย จากหลานเปียเปลี่ยนเป็นเออหลายเปอร์เออนะครับ เพราะเออแปลผิดมาโดยตลอดนะครับ เออก็ได้นะฮัลโหล ไปเออฉันคิดว่าฉันเห็นลั่วเฉินน่ะเออมาเร็วสิ เฮ้จริงเหรอเขาอยู่ที่ไหนล่ะตอนนี้น่ะ ให้ เออนี่ลูกเลิกกับเสี่ยวหมิงแล้วเหรอเดี๋ยวฉันจะส่ง location ไปให้นะแล้วทำไมลูกไม่บอกพ่อตั้งแต่แรกล่ะตั้งแต่เมื่อวานด้วย อ่าถ้าผมบอกพ่อไปเมื่อวานพ่อคงไม่เข้าใจการตัดสินใจของผมหรอกครับ <laughs> อีกอย่างก็ต้องรักษาหน้าลุงจ้างอีกสิครับนี่ลั่วเฉินหยุดเดี๋ยวนี้เลย ฮ่ามันเป็นความผิดของฉันเองนะฉันน่ะมันไร้เดียงสาเกินไปตอนนั้นน่ะแต่ตอนนี้น่ะฉันน่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะให้โอกาสกับฉันอีกสักครั้งเถอะตลอดหลายปีที่ผ่านมาน่ะมันเริ่มต้นใหม่กันเถอะใช่แล้วล่ะลั่วเฉินเออเธอสองคนเองก็อยู่มาด้วยกันนานหลายปีนะนี่ใกล้จะแต่งงานแล้วจะโกรธกันไปทำไมล่ะเนี่ยเออไม่เข้าเรื่องเลย อีกอย่างดูสิเสี่ยวหมิงเองก็ขอโทษนายแล้วนะเออทำไมเราไม่ไปคุยกันที่เออร้านน้ำชาแทนล่ะร้านข้างๆนะเออไปให้พ้นเลยเออ อ่ะเสี่ยวหมิง อีลั่วเฉินแกอย่าคิดว่าแกเก่งให้มากนักแค่เพียงแค่แกมีเงินเหม็นๆนั่นนะเฮ้ย เออเสี่ยวหมิงน่ะจริงใจกับแกมากเลยนะแต่แกน่ะกลับทำแบบนี้ให้เธอนั้นต้องเจ็บปวดชีวิตแกนี่หาผู้หญิงไม่ได้อีกแล้วล่ะมันมีคนเคยพูดไว้นะเฮ้นั่นใครนะอี จ๊ะเอ๋ <laughs> ในที่สุดฉันเองก็เจอตัวนายสักที ฮ่าวันนี้นี่แหละคำสารภาพของฉันก็พังไม่เป็นท่าสินะแต่วันนี้น่ะฉันจะต้องเอามาอีกครั้งเพื่อทำให้สำเร็จเลยเอ๋ลั่วเฉินสองคนนี้เป็นใครน่ะทางนั้นพ่อของฉันเอง ลุงคะสวัสดีค่ะหนูเป็นเพื่อนของลั่วเฉินน่ะชื่อหลายเปอร์เออนะคะสวัสดีฉันเคยเห็นเธอในทีวีอยู่นะเออดีจังดีจังเอ๊ะเดี๋ยวสิทำไมเอ่อหลายเปอร์เออถึงไปเป็นเพื่อนกับลูกชายของฉันได้ฟะ แล้วนี่คุณป้าของลั่วเฉินใช่ไหมคะครอบครัวของนายนี่อบอุ่นดีจังเลยนะฉัน เออทุกครั้งที่หนูเข้าไปหาเขาน่ะเขาเองก็เมินหนูมาโดยตลอดเลยล่ะ นั่นมันแม่ของเสี่ยวจางเสี่ยวหมิงต่างหากล่ะ เธอเข้าใจผิดแล้วล่ะ <laughs> แฮม เออ หนูขอโทษนะ หนูเข้าใจผิด เออ ลูกสาวของคุณนี่โชคดีชะมัดเลยที่ได้แฟนกับลั่วเฉินเนี่ย นี่เธอ อ่า เข้าใจแล้วล่ะ แล้วจะเสียใจแน่ อุ๊ย ฉันเผลอพูดความในใจไปซะแล้วน่ะ เฮ้ นี่เธอตั้งใจทำแบบนี้สินะ เธอไม่รู้เหรอว่าเธอทำอะไรลงไป อืม งอนแล้วนะ ฮิฮิ ไม่หรอก อ่า ฉันแสดงเก่งไหมล่ะ คุณลุงคิดว่ายังไงล่ะ ดีมากเลยล่ะ ฮ่าฮ่า เธอนี่เป็นสาวน้อยที่สนุกสนานดีนะ ยอดไปเลยทั้งสองคนนี่เข้ากันได้เร็วมากเลย เออ เธอบอกว่าจะพาพ่อไปในเมืองละ แล้วก็ไปกินข้าวด้วย ไปกันเถอะลั่วเฉิน เออ โอ โอเค เออ ตกลงใครเป็นพ่อใครเป็นลูกกันแน่เนี่ย เออ ไปทางนี้ดีกว่า นั่นน่ะ ร้านน่ะ เฮ้ อันนี้ดีกว่า เสื้อตัวนี้ เฮ้ ราคานี่มัน ไม่ ไม่ไหว ฟิว มาเลยลั่วเฉิน นี่ทางนี้ดีกว่า เอ่อ ลดราคา ฮิฮิ ยิ้มแบบแห้งๆ แถแดน ฮิ เสื้อตัวโปรด นี่ลั่วเฉินทำไมไม่ลองชุดนี้ล่ะ ฉันคิดว่ามันเท่นะ สาวน้อยฉันขอบคุณมากเลยนะ มันใส่สบายมากเลย แต่ตามหลักแล้วน่ะ มันควรจะเป็นฉันที่ซื้อให้กับเธอน่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ คุณลุงนี่ประหยัดจังเลยนะคะ ฉันเลี้ยงอาหารค่ำให้คุณลุงเอง ที่หลังคุณลุงจะได้ไม่บ่นว่าอีกนะคะ โอเค โอเค มาแล้วล่ะ แทแดน ชุดหล่อไหมล่ะเนี่ย แฮม ฮิฮิ แบบนี้ต้องควักเงินมาแล้ว สวยขนาดนี้น้ำลายเยิ้ม เอ๊ะ อะไรน่ะ เงินในมือน่ะ เออ โอเค ก็สำหรับในตอนที่ห้าสิบสองก็จบกันไปแล้วล่ะทุกคน คลิปนี้ก็ถ้าพูดหรือพากย์ไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับถ้าผมลงช้าไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนคลิปในตอนเออค่ำน่าจะได้ลงนะครับ ดูก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้กดให้เยอะหน่อยหน่อยนะครับ ผมขอร้องละ ผมอยากกดมากเลย ผมอยาก ผมอยากเปิดรายได้มาก โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่พูดมากอะไรแล้วกดไลค์กดแชร์ผมด้วย สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายละทุกคน